โจ่งบัดนี้เอ้าสวน30 ไร่ ปลูกไปตัดไปพี่น้องค่ะ คุณแม่ตัดเองบ่ได้ก็ให้คนอื่นมาตัดให้ปลูกไปตัดไปพี่น้องจ้าอันใดมันใหญ่เขาก็ตัดขาย กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคนชาวไทยชาวโลก เพื่อนบ้านบ้านไก่เลื่อนเคียงที่มา เบิ่งมาติดตามคุณแม่ในสวนพี่น้องค่ะเมื่อนี้คุณแม่ก็ได้เข้าสวน จะมาเฮ็ดธุระในสวนนี่ล่ะพี่น้องอันธุระในสวนนี่มันเฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องหมาอยู่กับหมานี่ล่ะนี่หมาแล่นหน้าแล่นหลังอยู่พี่น้องค่ะแต่โชคดีมื้อนี้คุณพ่อมาซอยเฮ็ดงานสวน30 ไร่พี่น้องค่ะเอ้ยคุณแม่เฮ็ดอยู่ผู้เดียวเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆปลูกทีละเล็กทีละน้อยปลูกไปปลูกมา 3,000 ต้นละพี่น้อง 3,000 ต้นมันมีสารพัดพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะอันพันธุ์ใดกะ ใหญ่กะได้ผลผลิตอันพันธุ์ใดบ่ใหญ่กะตายไปตาม กาลเวลาแหละพี่น้องอย่าไปอาศัยคิดว่าเฮาสิได้เฮ็ดไปแล้วเฮาสิได้เบิดทุกอย่างมันบ่ได้ดังใจให้ดอกพี่น้องก็ปล่อยมันไปเนาะตายก็ปลูกใหม่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิมาตัดหญ้า ไอ้ทางเข้าสวนนะพี่น้องหญ้าเวลาเฮาเข้ามาเลยมันทางมันบ่สะอาดนะพี่น้องสิมาทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆล่ะ30 ไร่เฮาต้องแบ่งงานให้เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดเป็นหม่องๆไปเฮาสิเฮ็ดเทื่อเดียวพร้อมกันมันเฮ็ดบ่แล้วเฮ็ดบ่ เบิดเฮ็ดบ่มีแห้งพอที่จะเฮ็ดมันน่ะนะพี่น้องอ่ะไปซอยนี่เด้อพี่น้องเด้อไปทำการไปทำคุณพี่น้องค่ะไปแดดกำลังมาได้หมวกใบไม้มื้อนี้ใบบักใหญ่มันพี่น้องใส่กลางแดดนี่กลางเข้าไปโลดพี่น้องกลางเพื่อหยังกลางเพื่ออันนี้โควิดบ่ย่านดอกย่านหนาดำนี่กลางเพื่อ กันนานี่แหละพี่น้องกันนาเฮามันสิดำนี่พี่น้องอ่ะไปน้ำกันพี่น้องเฮ็ดงาน พี่น้องได้เครื่องมือเลยได้บัดนี้ นี่เครื่องมือ ถุงมือ เตรียมพร้อมพี่น้องตัดหญ้า เครื่องมือถุงมือเตรียมพร้อมพี่น้องตัดหญ้าทางเข้าสวนปะไปตัดน้ำกัดพี่น้องซอยในเด้อพี่น้องค่ะ คันบ่ซอยโยบ่ซอย ดึงบ่ซอยอันนั้นคุณแม่เฮ็ดบ่รอดได้ ไปบ่ถึงฟังในแนวนี้ มือวันก่อนตัดทางนี่แหละพี่น้องค่ะตัดทางเขาทางนี่ล่ะ ทางนั้นมันเป็นทาง ปากทางรถผ่านน่ะนะพี่น้อง ทางเขามองหันมันตัดแล้ววันก่อนหลายมือแล้วบัดนี้ที่นี่ ก็สิตัดหญ้ามองนี่ละพี่น้อง ตัดทางเขา ตัดให้มันแล้ว หญ้าตัวนี้มันจะยากแน่อยู่มันสิแบบตัดยากแน่อยู่มันหากมันอันนั้น หากมันแน่นพี่น้อง แล้วก็ตัดไปตามร่องเลยที่พี่น้อง ร่องทางย่างนี่แหละพี่น้องอ่ะมาซอยนี่เด้อจ้ะเอ้าซอยกัน อย่างคุณพ่อเห็นหยังมาซอยแน่ มาสองคนมื้อนี่โชคดีแน่อยู่เพิ่นมาซอย อ่ะ เด้อ เมื่อยอยู่ได้ตัดอันนี้ คุณแม่ทดลองตัดมันก็ตัดยากแน่อยู่เพราะว่า เครื่องมันตัดยากแน่อยู่ดอก ให้คุณพ่อซอยเด้อบัดนี้เด้อ มากันสองคนตายายนี่ล่ะพี่น้องอยู่ในสวนนี่ พี่น้องสองคน อันตายายมาซอยกันตัดหญ้ามื้อนี้ ก็คือสิได้งานเดียวนี่ล่ะมื้อนี้เพราะว่า ทางมันก็ยาวเติบเนาะตัดมันก็ออก แห้งแห้งเฮาก็เมื่อยอยู่ได้แห้งเฮาอายุบ่แม่นน้อยๆเนาะสิมาเฮ็ด30ไร่เฮ็ดมื้อเดียวมันบ่ได้เฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อยถือว่าเฮาออกกำลังกายจังซี่นะพี่น้องแต่ว่าเหงื่อออกเฮาก็หยุดก็พักก็เซาเนาะ ดีกว่าเฮาบ่ได้ มาขยับเขยื้อนสุขภาพร่างกายเฮามันคดมันงออยู่ มันบ่ได้ออกแห้งมันก็บ่ได้เนาะก็ถือว่าเฮาได้มาออกกำลังกายเสียมาเฮ็ดงานซ้ำนี่ล่ะพี่น้องคะเนี่ยตัดแล้วแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้องคุณแม่ กับคุณพ่อก็ซอยกันตัด สองเฒ่าอยู่นี่ล่ะในสวนนี่30ไร่มื้อนี้หมู่บ่ได้มานำก็ได้มากับสองคนนี่ละสองคนเพราะว่าหมู่เป็นอสม.เพิ่นก็ไปทำหน้าที่ของเพิ่นเนาะนอกมื้อใดเพิ่นอัน หมู่นั่นเพิ่น บ่ได้เข้าเวรนะพี่น้องก็จังสิพากันมาอยู่หม่องนี่ละ มาซุ่มมาเซามาพักผ่อนอยู่หม่องนี่ละพี่น้องเถียงเฮือนหลังนี่แหละเถียงในสวนนี่ละพี่น้อง มากินข้าวตำหมกหอกหมกฮุงหมกฮุงกันในสวนนี่ละพี่น้อง หน่อไม้ก็อยู่ในสวนนี่ละพี่น้อง อยากกินอ้อยก็ตัดอ้อยมา อยากกินน้ำหวานก็ตัดอ้อยมานี่ละพี่น้องในสวนนี่ ตัดมาเฮ็ดหยังที่พี่น้องตัดมาเฮ็ดน้ำหวานเอาหยังเป็นน้ำหวานที่พี่น้องนี่แหละเอาดอกอัญชันนี่ต้มกับต้นอ้อยนี่มันก็จะหวานพี่น้องค่ะ นี่ล่ะนี่ดอกอัญชันก็อยู่นี่พี่น้อง ก็อยู่ในต้นอ้อยนี่ล่ะก็เก็บเอาเก็บดอกอัญชันก็ต้มเป็นน้ำหวานเอาทั้งต้นอ้อยแล้วกับดอกอัญชันใส่กันต้มเข้าไปโหลดก็เป็นน้ำหวานพี่น้องค่ะ อยากกินตำบักหุ่งว่าสั่นก็เก็บมองนี่ก็มาตำกับพี่กับน้องที่มาตำแล้วก็นั่งอยู่ในเฮือนหลังหน่อยๆหลังนี่แหละพี่น้องนี่ล่ะ วิถีชีวิตของคุณแม่อยู่แต่ละมื้อพี่น้องคะแต่มื้อนี้พวกหมู่พวกเพื่อนเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นเข้าเวรเพิ่นเป็นอสม.พี่น้องคะ มักไผมักมันอาชีพไผอาชีพมันเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อคุณแม่ก็มีอาชีพเฮ็ดสวน เฮ็ดสวนได้หยังก็ได้ความสุขได้เบิ่งต้นไม้3,000ต้นอยู่นี่ละพี่น้องจักแม่นพันธุ์อีหยังต่อหยังมือวันก่อนก็มาตัดหญ้าหมองนี่ตัดแล้วละละแต่ก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้อง คันบ่ตัดทางย่างไปหมองนี่หมองบ่อน้ำนี่มันก็สิ บ่สะดวกนะพี่น้อง ล่ะนี่ก็สิย่างไปย่างมากก็สิย่าง วริแวกนี่ย่างเบิ่ง มือวันก่อนพี่น้องเอ้ยมักทุเรียนมีอีกต้นหนึ่งย่างไปสิไปเบิ่งน้ำนี่ผ้าพี่ผ้าน้องย่างเบิ่งน้ำพี่น้องค่ะนี่ก็บ่อน้ำน้ำก็ไหลเติบอยู่ดอก ยังน้ำก็ยังมี มองนี่นี่มองมักมี่ปีที่แล้วนะปลูกมักทุเรียนมันตายเนาะมันหักเน่าตายเอามักมี่มาปลูกทับเน่มันต้นมักทุเรียนนี่ละมักทุเรียนตายไปแล้วผัดไงปีนี่มักทุไม่มีต้นนี่ ปีกลัวพี่น้องใหญ่แล้วพี่น้องค่ะ บัดที่นี่มักทุเรียนที่เว้านะมันตายไปเนาะต้นนี้เนาะปลูกพร้อมกันกับต้นนี้พี่น้องนี่ผ้ามายางเบิงนี่ปลูกพร้อมกันกับต้นนี้ต้นนี้รอดพี่น้องรอดบัดนี้ปวกกินพี่น้องคะกินหากคุณแม่ขุดว่าสั้นเมื่อ3 เดือนที่แล้วนั่น ขุดเอาอันยาฉีดยามาฉีดโอ้ยใจความใจหายว่าสิตายเลยติสุดท้ายบ่ตายรอดขึ้นมาได้ ก็ถือว่าได้ลุ้นผลงานอีกชิ้นหนึ่งประสบความสำเร็จการที่เราจะประสบความสำเร็จอย่างแต่ละอย่างเป็นการลุ้นระทึกพี่น้องจ้า มันคืออาชีพของคุณแม่ อาชีพของคุณแม่ก็เฮ็ดสวนพอเฮ็ดสวนแล้ว มันเกิดขึ้นมาได้แต่ละอย่างนี่เฮาก็ลุ้นพี่น้องลุ้นแบบว่าเอาเป็นเอาตายกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดนะพี่น้องขุดว่าซั่นพี่น้องหากมักทุเรียน ว่าแม่นมันสิ ตายบ่ตายรอดขึ้นมาได้พี่น้อง เมื่อนี้ก็สิเอาประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะ เอาบ่หลายดอกเอาประมาณนี้ หน่อไม้ก่อนนะก็ออกมักหลวงมักหลายเฮ็ดหน่อไม้สมก็บ่ทันบ่วันบ่วันบ่ไหวเฮ็ดก็ได้ เพื่อนอสแมวหม้อ ว่าได้ว่างมาเอากับหน่อไม้มันก็เป็นใหม่เนาะใหญ่ไปเรื่อยๆมันก็เป็นใหม่ ก็คลิปนี้ก็สิจบซ้ำนี่แหละเด้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่ได้เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นหมู่เป็นพวกเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็น กัลยาณมิตรที่ดีกันพี่น้องค่ะนี่ละต้นมักทุเรียนลุ่นกันเกือบ ว่าสั้นพี่น้องได้มาซ้ำนี่ละพี่น้อง เนาะเอาไปแล้วคุณแม่ก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง
คือหลายแต่บัดนี้หน่อไม้ก็ได้พู้
อันจากสวนนี่กลับบ้านก็2 กิโลพี่น้องก็บ่ไกลดอก อันบ้านอยู่ในเมืองน่ะนะพี่น้อง2 กิโลก็บ่ไกลถือว่าบ่ไกลเนาะ ถือว่าย่างออกกำลังกายคนมักย่างกะสิบ่พอดีเมื่อยนะพี่น้อง ตอนนี้กะเวลากะ 9:30พี่น้องสิได้ไปได้เด้พี่น้องไปจากกันได้เด้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้อง ไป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 เมื่อน้ำกัน